Everyone, are you ready? Louder, please. Everyone, are you ready? ทุกคนพร้อมแล้ว เชื่อว่าตอนนี้เตรียมกล้องให้พร้อมนะกล้องโทรศัพท์กล้องถ่ายภาพนะครับเพราะเราจะได้ไปพบกับความน่ารักวันนี้ นอกจาก ZesPri กีวีที่มีความอร่อยหอมหวานแล้วเนี่ยนะครับรสชาติกลมกล่อมแล้ว ก็ไปพบกับความหวานของทั้งคู่ด้วยนะครับทุกคนพร้อมแล้วอย่ารอช้า เสียงปรบมือเสียงกรี๊ดดังต้อนรับ ZeeNuNew
สวัสดีครั
สวัสดีครั
บ
บ สวัสดีครับ
สวัสดีเชฟทุกท่านนะครับ
โอ้วันนี้เตรียมตัวมาทานกีวีเลยครับ
ใช่ครับมาเพื่อกินวันนี้
ใช่ มา
ฉันก็ชักสงสัยและก็ไม่รู้สักนิดว่าใครเริ่มก่อนนะ ฉันก็แค่รับรู้ว่าเธอก็รู้ใช่ไหมเรื่องราวเปลี่ยนไปแล้ว เจอกี่ครั้งเคยถกเถียงกันชัวร์ๆคงทะเลาะกันจนพบความรู้ตัวแล้วเธอคิดว่าฉันคิดบ้างหรือเปล่า ถามหน่อย
ถามหน่อยได้ไหม
ฉันไม่รู้สึกนิดว่าฉันจะคิดถึงเธอให้ยังไง เพราะวันแรกที่เห็นเธอเธอไม่ชอบเธอไม่ชอบฉัน ยิ่งได้คบยิ่งใกล้ชิดยิ่งเข้าใจในวันนี้เธอเปลี่ยนฉันไปมากมายฉันไม่รู้ว่าเธอรู้บ้างหรือเปล่า
รู้บ้างหรือเปล่าอ่ะ
โอ้ใช่ไหมไม่ไหมตอน
พร้อมกันพร้อมกัน
แต่ไม่รักก็ไม่ได้แล้วเพราะเธอโสดฉัน ทำอะไรก็ไม่เธอมากมายใจมันวิ่งจะไม่มีที่ใดคนไม่เคยก็เลยต้องยอมให้เปิดใจ รักก็รักดี
หิวกันหรือยังเอ่ย
หิวมาก
หนูว่าหิวเหมือนกัน
ความสัมพันธ์นานแบบนี้จะรักกันเลยเราต้องทำยังไง เพราะฉันไม่รู้ว่าก็ไม่รู้ถึงเธอรู้สึกไหม ยิ่งได้คบยิ่งใกล้ชิดยิ่งเข้าใจ
อย่าร้องผิดอ่ะ
ในวันนี้เธอเปลี่ยนฉันไปสักไกลฉันไม่รู้แค่เพียงไม่ให้เธอ
เอาอีกละ
ใช่หรือเปล่าอ้าวร้องผิด
เอาครับเอาดิเอาดิถ้าจะรักก็รักดิฉันจะ
ร้อยตาย
ทุกคนมันไม่ฉันจะจีบเสียฉันก็รอฉันก็รอจะรออะไรเรื่องเรื่องนี้พูดมาชัดๆพูดว่ารักพูดแค่นี้
เนี่ยแค่เนี้ยฉันยอมเธอเธอยอมฉันด้วยหรือเปล่าอย่ามาฟ้องอย่ามาฟ้องเลยฉันรู้ฉันรู้เธอก็รู้รักเธอแต่ไม่รู้จะพูดไงงั้นคงต้องพูดอย่างเงี้ย อันนี้ลองถูก
โอ้ใช่ไหมไม่ไหวก็เธอน่ารักขนาดนั้น แต่ไม่รักก็ไม่ได้แล้วเพราะเธอโสดฉัน ทำอะไรก็ไม่ทำเธอสมากมายใจมันวิ่งจะไม่มีที่ใดคนไม่เคยก็เลยต้องยอมให้เปิดใจ
พร้อมกันทุกคน
ว่า
โอ้ใช่ไหมไม่ไหวก็เธอน่ารักขนาดนั้น แต่ไม่รักก็ไม่ได้แล้วเพราะเธอโสดฉัน ทำไมต้องเธอมากมายใจไม่ใจไม่ที่ไหนต้องยอมให้เธอมาตลอดไป รักก็รักดี
หนูก็ว่า เราต้องเปลี่ยนเพลงร้องบ่อยจะลืมเนื้อแล้ว
ร้องเหมือนจะร้องเพลินมันเพลิน
มันเพลิน